ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ในระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายสุรกิจ ศรีคำ ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง มาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูโรงเรียนบ้านนาไพร อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง อายุราชการ สี่สิบ ปี ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เขตพื้นที่บริการโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ได้แก่ หมู่ที่ สอง บ้านน้อย หมู่ที่ สาม บ้านโปร่งไผ่ หมู่ที่ สี่ บ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก หมู่ที่ แปด บ้านคลองแสลงใหม่ หมู่ที่ เก้า บ้านใหม่เจริญพร และหมู่ที่ สิบสอง บ้านเกาะแก้ว ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้า คน อนุบาลปีที่ หนึ่ง จำนวนนักเรียน สิบสี่ คน อนุบาลปีที่ สอง จำนวนนักเรียน สิบเก้า คน อนุบาลปีที่ สาม จำนวนนักเรียน สิบเก้า คน รวมจำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ห้าสิบสอง คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวนนักเรียน ยี่สิบสอง คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวนนักเรียน ยี่สิบสี่ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียน ยี่สิบ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวนนักเรียน ยี่สิบแปด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวนนักเรียน ยี่สิบแปด คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน ยี่สิบแปด คน รวมจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวนนักเรียน ยี่สิบสอง คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวนนักเรียน ยี่สิบ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียน ยี่สิบห้า คน รวมจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หกสิบเจ็ด คน ข้อมูลบุคลากรครูโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบหก คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างครู สอง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสาม คน รายงานภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และสัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ในระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก จัดการเรียนการสอนตามรูปแบบบ้านน้อยโมเดล Be Best ดีที่สุด บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี A Academic วิชาการ จัดการศึกษาตามหลักสูตร รวมถึงสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนทางด้านวิชาการ N Nature ธรรมชาติ จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้นักเรียนใกล้ชิดกับธรรมชาติและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน N Norm บรรทัดฐานของสังคม ปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ ค่านิยม สิบสอง ประการ รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมพื้นฐาน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนที่ดีของสังคมต่อไป O Opportunity โอกาส คำนึงถึงโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนทุกคนได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน โดยมีการจัดการศึกษาเฉพาะรายบุคคลสำหรับนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ รวมถึงโอกาสในการสร้างอาชีพระหว่างเรียนด้วย I Innovation สร้างสรรค์ นวัตกรรม ปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งครูผู้สอนต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับผู้เรียน การบริหารหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ครบทุกระดับชั้น หนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการจัดสรรงบประมาณ ตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี และขอความร่วมมือสนับสนุนทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กทุกระดับชั้น มีทุนสนับสนุนเพื่อการศึกษาปัจจัยพื้นฐานแก่นักเรียนที่ยากจน หนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการตามแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยวิธีการหลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติงานในหน้าที่ หนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษามีการดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไปอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารสถานศึกษามีการดำเนินการให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนโครงการหรือกิจกรรมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพทุกระดับชั้น ตัวชี้วัดที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองจุดหนึ่ง การวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมประชุมวางแผนงานตามนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมนำสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เรื่องการบริหารงานสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองจุดสอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำนวัตกรรมรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบบ้านน้อยโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาทุกระดับชั้น ตัวชี้วัดที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารสถานศึกษา และกระบวนการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรายงานการดำเนินงานของสถานศึกษา จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงและพัฒนา และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสุรกิจ ศรีคำ